ที่มาถึงคำว่ากามฉันทะ กามฉันทะ โดยตัวหนังสือก็แปลว่าความพอใจในกาม เป็นความพอใจตั้งแต่ขนาดเบาๆไปถึงขนาดหนักเต็มที่ ฉันทะแปลว่าพอใจ ถ้าเป็นไปอย่างรุนแรงก็เกิด กิเลสอย่างอื่นสืบต่อไป เป็นกามนันทิ หรือเป็นกามตัณหากามที่มันรุนแรงต่อไป แต่ที่รบกวนอยู่เสมอมิได้ขาดนี่ เป็นกามฉันทะในลักษณะของนิวรณ์ คือไม่ถึงขนาดรุนแรง ในทาง กิริยาอาการหรือน้ำหนักแต่มันรุนแรงในทางที่มันรบกวนอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้ก็เรียกว่านิวรณ์ เมื่อจิต ปราศจากนิวรณ์ เป็นกามฉันทะเป็นต้น ก็เป็นจิตที่ ไม่ถูกรบกวน คือโปร่งสบาย ที่ที่มารบกวนนี่ก็เรียกว่านิวรณ์ แปลว่าเครื่องกั้น กามฉันทะคือ มันมันมีความรู้สึกที่จะตกลงไปในทางกามเรื่อยนี่ มันเกิดเป็นเครื่องกั้น คือกั้นจิตไม่ให้โปร่งไม่ให้สบาย นับตั้งแต่จนกระทั่งกั้นไม่ให้เป็นสมาธิ ไม่บรรลุ คุณธรรมที่สูงขึ้นไป ถ้าเข้าใจ ได้ดีในข้อที่ว่ามกามฉันทะเกิดแล้วจิตเป็นอย่างไร ก็จะเข้าใจคำว่านิวรณ์ได้ดี อย่าเอาแต่ตัวหนังสือ ต้องเอาตัวจริงๆที่รู้สึกหรือเกิดอยู่ในใจว่ามันกั้นอะไรบ้าง เช่นมันทำให้มืด ให้มัว ให้ ลำบากใจอะไรต่างๆไม่เกิดความพักผ่อนไม่เกิดความ โล่งใจอะไร ก็เรียกว่ากามฉันทะเป็นนิวรณ์ทั้งนั้น